ถ้ายังทำอย่างนี้อยู่เนี่ยจะติดคุกหัวโตไม่รู้ตัวนะคะ การที่แบบว่าร้านสักลงเครื่องมือแพทย์เป็นเครื่องเถื่อนผิดกฎหมายข้อไหนบ้าง มันผิด 3 อย่าง ในเรื่องของสถานที่ผิดพรบสถานพยาบาลพศ 2541 จำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับช่างสักที่ให้บริการแบบลบรอยสักด้วยเครื่องเลเซอร์หน้าที่เป็นแบบแพทย์เถื่อนผิดพรบวิชาชีพเวชกรรมพศ 2525 จำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 30,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ที่หนักสุดเครื่องเถื่อนถ้าใช้เครื่องที่แบบไม่ได้นำเข้ามีใบอนุญาตถูกต้องจะผิดพรบเครื่องมือแพทย์อันนี้โทษหนักสุดเลยนะจำคุกไม่เกิน 10 ปี ปรับไม่เกิน 1 ล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ สรุปก็คือถ้าเกิดช่างสักเครื่องลบรอยสักเถื่อนเนี่ยมาลงในร้านเสร็จแล้วไม่ขอใบอนุญาต ตัวเองเนี่ยก็ไม่ใช่แพทย์เพราะนั่นคือจะผิด 3 ข้อหารวมกันโทษจำคุกอ่ะก็คือ 18 ปีเลยนะมันเป็นอะไรที่ซีเรียสมากโพสต์รูปโพสต์คลิปรีวิวผลงานบอกเลยว่ามันเป็นหลักฐานมัดตัวอย่างดี ซึ่งก็หมดอนาคตแล้วเนาะหยุดได้ก็หยุดเนาะเพราะว่ามันผิดกฎหมายหลายข้อจริงๆหมอเจอเคสที่มีปัญหาคือหลังลบ 3 ครั้งไข้คิ้วร่วงถาวรนะคะการใช้เครื่องมือแพทย์ที่ไม่ได้มาตรฐานกับคนทำไม่มีความรู้เนี่ยมันมีอันตรายเป็นอย่างมากก็แนะนำว่าถ้าทำอยู่ก็หยุดซะเหอะนะคะ